สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ก็หลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปมานานนะครับ พามาชม ที่ แขวนตู้ลำโพงนะครับวันนี้ ใช้ไม้ตะเกียบไม่ใช่ไม้ตะเกียบครับเป็นไม้ลูกชิ้นนะครับ นี่ครับไม้ลูกชิ้น ไม้ลูกชิ้นนี้ซื้อมาจากมิสเตอร์ DIY นะครับ มันเป็นไม้ลูกชิ้นแบบนี้ ยาวประมาณ30กว่าเซนนะครับ ยาวอยู่ นะครับ ผมก็จะทำเป็นแท่นแบบนี้ขึ้นมาอันนี้ เราก็วัด เวลาเราจะประกอบเราก็วัด วัดเสร็จแล้วก็เอามาทาบ แล้วก็ติด แล้วก็ เศษไม้เล็กๆ เศษไม้เล็กๆผมจะทำนี่ครับเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับเนี่ย เราก็ทำตัวนี้ขึ้นมา เครื่องตัดไม้เรา แล้วก็ทาบเอาเราจะเอากี่เซน กี่มิล เราก็ยกขึ้น ปุ๊บ เราก็สอดไม้ตะเกียบเข้ามา ไม่ใช่ไม้ตะเกียบสอดไม้ลูกชิ้นเข้ามา เรามือกดไว้ แล้วก็หมุน ตัดแล้วมันก็ขาด แล้วมันก็จะได้เป็นเศษแบบนี้เนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็ไม่ได้ทำได้ 2-3 วันทิ้งไว้เป็นเดือนละ ไม่มีอะไรถ่าย ก็เลย มาถ่ายนี้ให้ชมกัน ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเอากาวร้อนนะครับกาวร้อนเคลือบไว้เลยนะครับ อยู่ได้5 ปี 10 ปีอยู่ได้ครับไม้แบบนี้ ผมรับประกันนะครับว่ามันอยู่ได้ถึง ถ้ามันไม่โดนน้ำนะครับ ถ้าเราเอากาวร้อน ทาเคลือบไปเลยเพราะว่ากาวร้อนมันจะเป็นพวกพลาสติกนะครับมันจะเป็นฟิล์มเคลือบไปเลย เอายี่ห้ออะไรก็ได้ครับ นี่เหมือนตัวนี้เห็นไหม กาวผมไม่ได้ใช้มันแข็งแล้วเห็นไหม แข็งแล้วเป็นพลาสติกเลย นี่โคตรแข็งเลย พอมันแข็งแล้ว เปิดแล้วเราไม่ได้ใช้ แข็งทิ้ง เสียของกาว แล้วก็ต้องไปซื้อกาวใหม่มาทำ อันนี้ครับ ครึ่งทาง เพื่อจะได้แต่ละตัว อันนี้เสร็จแล้ว นี่ยัง มันมีสี่ต้นนะครับ มีสี่ต้น ให้ชม มันมีสี่เสา เสาที่สองยังไม่เสร็จเลย มันจะมีสองข้าง ซ้ายกับขวา แล้วก็จะมีตัวกลางด้วยครับ ตัวน้อย ตัวกลางตัวน้อย คือตัวนี้ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จ รอติดตามตอนมันเสร็จนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวที่ผมทำ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ คลิปแรกๆ เลยที่ผมทำ นี่ครับ ผมใช้ไม้ตะเกียบครับ ตัวนี้ มันก็ยังอยู่กับผมนะครับ นี่ ตัวนี้ กี่ปีแล้วนี่ 3-4 ปีได้แล้ว มันก็ไม่หลุดนะครับ ทนมากเลย แต่พวกนี้จะทำง่ายนะครับ เพราะว่ามันห่าง อันนี้เป็นไม้ตะเกียบ เราทำห่างมันก็จะไม่เสียเวลาเราตัดเยอะนะครับ ทำง่ายครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ทำยากครับตัวนี้ ต้องอดทนมากเลยนะครับทำนี่ เพราะว่ามันถี่มันใกล้กันเกิน เห็นไหมครับทุกคน นี่เห็นไหม ห่างกันประมาณ 1.5 เซน อันนี้น่าจะ 3-4 เซน ห่างกัน วันนี้ทำง่าย อันนี้ทำยาก เพราะมัน แต่ถามว่าแบบไหนแข็งแรงกว่ากัน แบบนี้จะแข็งแรงกว่านะครับ เพราะมันไม้มันเยอะ แต่ตัวนี้ก็แข็งแรงเหมือนกัน เพราะว่ามันใหญ่กว่ากันไม้ เราจะมาแขวนตู้ลำโพงเสียงกลางดอก 2 นิ้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ทำไว้ ยึดไม้อัด ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยๆ เลย เผื่อใครสนใจอยากทำตาม ทำได้ ฝึกสมาธิไปด้วยนะครับ ทำ เราต้องใช้ความ เราต้องใจรักจริงๆ นะครับ ถึงจะทำได้ นั่งติดติดติดไป จะประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ